สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ ซันอยากกินทุเรียนมากนะครับ คือทุเรียนที่สวนนะโตไม่ทันใจ แล้วก็อยากจะกินไงว่าทุเรียนสุราษฎร์จะรสชาติอร่อยแค่ไหนก็เลยพากันออกไปตลาดนะไปหาซื้อทุเรียนมากินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกทุเรียนนะว่าลูกเล็กหรือลูกใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับลูกทุเรียนเรานะฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่ามันลูกใหญ่ขนาดไหนเทียบกับหน้าผมเลยนะ อันนี้ตอนแรกว่าจะเอาลูกเล็กๆแหละนะครับ แต่ว่า เราอยากกินแบบจุกๆนะฮะ ทารา ใหญ่ไหม ลูกนี้นะครับ500กว่าบาท น่าจะประมาณสัก3 เกือบ 4 กิโลนะฮะ ลูกใหญ่มากจุกๆนะครับอันนี้ นี่ดูลูกทุเรียนนะฮะใหญ่ไหมฮะ <laughs> กล้องพยักหน้านะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะเลยแล้วกันนะ อันนี้ให้ คนขายเขาเอามีดกรีดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะเลย น่าจะแกะง่ายอยู่แหละ แกะทุเรียนด้วยมือเปล่า <laughs> โอเค แกะง่ายนะครับ เราดูก่อนนะ เอ้ย กรอบๆนะครับ ไม่ได้สุกมากนะฮะ จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวเอามีดดีกว่า เอามีดเล็กๆมาแซะนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามีดแซะดีกว่านะ เขาก็ กรีดมาให้เราแกะง่ายระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ความสามารถของเราแล้วนะตอนนี้ คือเคยทำคลิปทุเรียนไปครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อปีที่แล้วผมก็ทำคลิปทุเรียนไปเพราะผมชอบกินทุเรียน เดี๋ยวนะ เละทุกคน เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนนะฮะ จะได้กินบ่นอมื้อนี้นอ ผมว่าไม่น่าจะได้กินนะ แค่ภูแรกก็ไป เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ทุกคนถ้ามันไม่ได้กินก็อย่าว่ากันนะ โอ้ยเละเลย <laughs> มันก็จะเละๆ เอาชิมให้ดูนะครับ รสชาติดีมากเลย กรอบๆ กินมันในเปลือกนี่แหละฮะ กินง่ายดี กรอบๆครับ ชื่นใจ เอาไหม เปลือก <laughs> จะ ลองหาวิธีที่มันง่ายขึ้นนะทุกคนเอา กลัวจะกินเนื้อไปเยอะ โอ้ย ไปขายทุเรียนไม่ได้ดอกอย่างเงี้ย <laughs> เหมาะที่จะเป็นผู้บริโภคนะ ไม่เหมาะที่จะเป็นคนขาย กลัวจะเสียเนื้อไปเยอะ น่าจะได้แล้ว ง่ายขึ้นฮะ ปึ๊บ เม็ดมันไม่ค่อยใหญ่นะ เม็ดรีบๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ปลอกสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มกินแล้วแหละนะฮะ คือทุเรียนมันไม่ได้เละมากนะ เรากินแบบไม่เละมาก กินแบบกรอบๆนะครับ เดี๋ยวจะลองกินเลยนะครับทุกคน นี่นะฮะ อร่อยนะฮะ สมกับที่ อยากจะกินนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆใน Facebook เนี่ย เขาอัพรูปทุเรียนกันเยอะไง ผมก็เลย อยากกินบ้าง นะ อร่อยจัง ยิ่งกินยิ่งมัน ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะ ดีนะที่เราไม่เลือกสุกมาก มันมีความกรอบนะฮะแล้วก็ มีความหวาน มีความมัน ไปไปมาๆจะเป็นช่องกินโชว์แล้วนะ เม็ดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เส้นใหญ่ก็ไม่เหนียว โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ enjoy กับทุเรียนของผมต่อก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ